ในฝั่งของสหภาพยุโรปไม่ต้องถามการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเกิดการกลายพันธุ์ในอังกฤษเรียกว่าสายพันธุ์เดลต้าพลัสนะครับกำลังเกิดการระบาดอย่างหนักหลังจากที่อังกฤษประกาศเปิดประเทศทำตัวปกติ นะครับแล้วก็ให้คนสามารถเดินทางเข้าประเทศได้สิงคโปร์ก็จะทำลักษณะเดียวกันแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเตะตัดขาห้ามคนเดินทางเข้าไปใน สิงคโปร์ฮะเป็นการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการทำให้ เรื่องของการเดินทางนะครับเข้าสิงคโปร์เป็นด้วยความยากลำบากฮะในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้วการเปิดประเทศจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศไหนประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา นะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์และรวมทั้งประเทศไทยยังไม่ประสบความสำเร็จการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจก่อนนะฮะเศรษฐกิจของจีนเติบโตช้าลงในไตรมาสที่สามเจอพิษนะครับของอสังหาริมทรัพย์ปั่นป่วนฮะไฟฟ้าไม่พอใช้ supply นั้นเกิดติดขัด สภาวะเศรษฐกิจของจีนฮะมีการเติบโตช้าที่สุดในรอบหนึ่งปีในช่วงไตรมาสที่สามนะครับที่ผ่านมาทั้งที่ตาม ตัวเลขนะครับของการเผยแพร่เมื่อสิบแปดตุลาคมโดยเป็นผลมาจากภาวะงอนแง่นหนักในตลาดอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์นะครับการขาดแคลนไฟฟ้า ในหลายท้องที่และการสะดุดติดขัดของห่วงโซ่อุปทานนะครับหลังจากที่กระเตื้องดีขึ้นมา ได้อย่างรวดเร็วหลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การฟื้นตัวของจีนในระบบเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกดูเหมือนจะลด พลังลงไปมากนะครับโดยตามการแถลงของสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนหรือ จี ดี พี ของไตรมาสที่สาม ขยายตัวได้อัตรา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถือว่าเป็นการอ่อนแรงที่สุดตั้งแต่ไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบ และอยู่ในระดับน้อยกว่าการคาดการณ์ของพวกนักเศรษฐศาสตร์ ส่วนใหญ่ฮะนะที่ได้มีการประเมินไว้ในขณะที่ราคาน้ำมัน และก็หุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับปิดผสมผสานกังวล ภาคอุตสาหกรรมนะครับสหรัฐทองคำนั้นมีการปรับลดลงนะครับราคาน้ำมันแกว่งตัวปิดในกรอบแคบๆนะครับถูกฉุดจากความกังวลอุปสงค์โลกอ่อนแอส่วนวอลล์สตรีท ปิดผสมผสานนะครับจับตารายงานการประกอบการของบริษัทท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อส่วนทองคำขยับลงสองวันติดต่อกันเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่สหรัฐอเมริกา ผวาจีน รัสเซียส่อใช้อาวุธไฮเปอร์โซนิกนะฮะแต่ปักกิ่งโต้ข่าวฮะเพิ่งทำการทดสอบเป็นแค่ ยานอวกาศเท่านั้น วอชิงตันมีความกังวลเกี่ยวกับ เทคโนโลยีอาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับและความเป็นไปได้ที่จีนและรัสเซียจะใช้เทคโนโลยีดังกล่าวด้านการทหาร จากเจ้าที่ควบคุมอาวุธของสหรัฐอเมริการายหนึ่งกล่าวนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากที่สื่อมวลชนรายงานว่า ปักกิ่งได้ดำเนินการทดสอบขีปนาวุธร่อนไฮเปอร์โซนิกศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งจีนก็ออกมาปฏิเสธในขณะที่หนังสือพิมพ์ The Financial Times นะครับ รายงานช่วงสัปดาห์โดยอ้างแหล่งข่าว ห้า คนใกล้ชิดในประเด็นนี้ระบุว่าจีนได้ทำการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในเดือนสิงหาคม มันบินผ่านอวกาศและวนรอบโลกดิ่งสู่เป้าหมายแม้มันจะพลาดเป้าหมายแต่ความเคลื่อนไหวดังกล่าวแสดงถึงความก้าวหน้าทางแสงยานุภาพ ทางอวกาศนะครับซึ่งสร้างความประหลาดใจให้แก่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาไม่น้อยซึ่งจีนใช้วิธีการแก้ไขปัญหาข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาด้วยการสังหารสายลับทั้งหมด ในขณะที่ อังกฤษอาการทรุดหนักยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งไม่หยุด ผู้เชี่ยวชาญแนะตรวจสอบด่วนการกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้ากำลังทำสาหัส เคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษนะครับที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในสหราชอาณาจักรส่งผลให้ประเทศแห่งนี้ล้าหลังชาติอื่นๆของยุโรป ทางสกอตต์เมอริสันนะครับขออภัยสกอต กอตรีบนะครับ อดีตประธานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งรัฐของ เอฟ ดี เอ เรียกร้องให้ดำเนินการวิจัย ไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้านะครับที่กลายพันธุ์เรียกว่าเดลต้าพลัสเป็นการด่วนนะซึ่งก็มีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา สหราชอาณาจักรเปิดเศรษฐกิจและผ่อนปรน นะครับการจำกัดต่างๆเร็วกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปผ่านพบนะรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ นับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันนะ จากสัปดาห์วันละหกร้อยรายต่อสัปดาห์นะครับมาสัปดาห์ที่หกติดต่อกันแล้วสูงกว่าประเทศ อื่นๆในฝั่งยุโรปฮะก็ล่าสุดก็ถึง สี่หมื่น กว่ารายนะครับจากข้อมูลของบูมเบิร์กนะครับขณะเดียวกันราชอาณาจักรยังคงล้าหลังกับประเทศอื่นเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้อังกฤษจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าเปอร์เซ็นต์ของประชาชนที่ มีผลบวกยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับสิ้นสุดวันที่ เก้า ตุลาคมมี เก้าหมื่นแปดพัน เก้า หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน คนนะครับที่มีผลบวกนะครับถือคิดถือว่าเป็นหนึ่งในหกสิบณเวลานี้สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างสาหัส กว่าประเทศอื่นๆโดยไม่เพียงแค่จำนวนประชากร ที่มีผลบวกเท่านั้นแต่รวมถึงจำนวนผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตด้วยเช่นกัน สหราชอาณาจักรรายงานพบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คนเสียชีวิต สี่สิบห้า รายภายในช่วงเวลา ยี่สิบแปด วันมีผลบวกนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนและเสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด คน ตัวเลขดังกล่าวส่งผลให้สหราชอาณาจักรมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว แปด แปดล้าน ห้าแสนคนสูงสุดเป็นอันดับ สี่ ของโลกและเสียชีวิตเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะซึ่งตอนนี้การเปิดประเทศของ อังกฤษก็กำลังประสบกับความล้มเหลวยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่รัสเซียโมโหเจ้าที่โดนพาดข้อหาเป็นสายลับนะครับจัดหนักระงับกิจกรรมทางการทูตกับนาโต้นะครับ รัสเซียประกาศว่าจะระงับกิจกรรมต่างๆกับคณะผู้แทนทางการทูตประจำนาโต้หลังที่พันธมิตรทหารตะวันตกแห่งนี้ขับไล่เจ้าที่รัสเซียแปดคนออกมา หลังกล่าวว่าพวกเขาเป็นสายลับนอกจากนี้แล้วเซอร์กานะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเปิดเผยว่าเจ้าที่ประจำคณะทูตทางการทหารของนาโต้ในกรุงมอสโกก็ถูกยกเลิกการรับรอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปและสำนักงานประจำพันธ์ของนาโต้ในเมืองหลวงของรัสเซียก็ถูกปิด นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังไล่ล่าเรื่องของ เค จี บี นะฮะเป็นสำคัญ ในขณะที่สิงคโปร์ก็เซ็งฮะสหรัฐอเมริกาเตือนพลเมืองงดเดินทางเข้าเยือนนะฮะหนึ่งวันก่อนยกเลิกการกักโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งวันที่สิงคโปร์ยกเลิกมาตรการกักโรคสำหรับการนักท่องเที่ยวนะสหรัฐอเมริกาที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบแล้ว ศูนย์ป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี กลับออกประกาศเตือนพลเมืองอเมริกันให้งดเดินทางเยือนประเทศนี้ ซี ดี ซี และกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอ้างถึงการแพร่ระบาดระดับสูงในสิงคโปร์สำหรับการออกคำเตือนดังกล่าว นะครับจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์พบว่าในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม รายในช่วง ยี่สิบแปด วัน และมีผู้ฉีดวัคซีนครบแล้ว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรส่วนนะครับสหรัฐมีประชาชนฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับคิดเป็น ห้าสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในช่วงเวลาเดียวกันผู้ติดเชื้อรายวันรายใหม่นะครับมากกว่า สองจุดแปด ล้านคนในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยื่นฟ้องต่อศาลขวางสภาคองเกรสเข้าถึงเอกสารบันทึกเหตุการณ์ม็อบบุกสภาเมื่อ หก มกราคม อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายื่นฟ้องต่อศาลเพื่อขัดขวางไม่ให้คณะกรรมการสอบสวนของสภาผู้แทนราษฎรเข้าถึงเอกสารเกี่ยวกับเหตุจลาจลที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมโดยอ้างว่าเป็นคำขอที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในเอกสารคำฟ้องที่ยื่นต่อศาลแขวง ประจำเขตโคลัมเบียทรัมป์อ้างว่า บันทึกทำเนียบขาวที่คณะกรรมการสภาผู้แทนราษฎรทำการตรวจสอบนั้นได้รับการควบคุมภายใต้เอกสารเอกสิทธิ์ฝ่ายบริหารจึงขออนุญาตให้บันทึกการสื่อสารบางฉบับทำเนียบขาวถูกปิดเป็นความลับ นะครับเจมส์บินนอนนะครับทนายความของทรัมป์ระบุในคำฟ้องว่าคำขอของคณะกรรมการสภาผู้แทนราษฎรนั้นเกินขอบเขตและไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทางกฎหมายอันชอบธรรมซึ่งทรัมป์ก็ปลุกม็อบขึ้นมาบุกทำเนียบนะฮะ ในขณะที่ เกาหลีเหนือ ยิงทดสอบขีปนาวุธทิ้งตัวไม่ทราบชนิดลงทะเลญี่ปุ่น เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธทิ้งตัวไม่ทราบชนิดลงทะเลญี่ปุ่นเมื่อ ช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคมซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุด ที่ส่อแววบั่นทอนความพยายามของเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาที่รื้อฟื้นการเจรจากับเปียงยางตอนนี้ก็ชัดแล้วครับ เกาหลีเหนือยิงจรวดจากเรือดำน้ำนะครับทำเอาเพื่อนบ้านก็เกิดความระส่ำระสายเลยทีเดียวฮะ เจ้าที่ถึงกับวงแตกเลยทีเดียวเมื่อหญิงอินเดียใช้งูขู่เจ้าที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชาวเน็ตในอินเดียแชร์คลิปวิดีโอหญิงคนหนึ่งใช้งูขู่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ให้เข้าใกล้เหตุเพราะไม่อยากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากของ ภาครัฐในการทำความเข้าใจต่อผู้ต่อต้านวัคซีนนะครับเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเจ้าที่สาธารณสุขนะครับลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐอัดเมอร์นะครับทาง ราชารัฐราชาสถานจู่ๆก็มีผู้หญิงชื่อกัมราเทวี เดินทางออกมาจากบ้านพร้อมกับงูตัวเบ้อเร่อทำเอาเจ้าที่นะครับถึงตกอกตกใจรายงานว่าเทวีมีอาชีพเป็นหมองู ไม่ผ่านการฉีดวัคซีนเจ้าที่ยืนกรานว่าจะต้องมีการฉีดเธอก็โต้เถียงพยายามใช้งูขับไล่เจ้าที่ให้พ้นออกไปจากบ้าน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะหมอทำการผ่าตัด คนไข้แล้วก็ที่สำคัญหมอเล่นดนตรีให้กับคนไข้ฟังตามคำขอหลังผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย นะครับคนไข้รายหนึ่งนะครับในเลบานอนเอ่ยปากนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการผ่าตัดนะครับขอให้หมอนั้นเล่นดนตรีให้ฟังและแพทย์ก็ไม่รีรอ ตามคำขอตามสไตล์ของตนเอง ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครคลิปน่าประทับใจฮะสื่อมวลชนท้องถิ่นนำไปเผยแพร่อย่างกว้างขวาง สถานีโทรทัศน์ เอ็ม ที วี เลบานอนนะฮะได้เผยแพร่คลิปวิดีโอซึ่งเป็นแพทย์ชาวเลบานอนรายหนึ่งกำลังเล่นดนตรีชนิดหนึ่งให้กับคนไข้นะฮะรายหนึ่งฟังหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเสร็จพร้อมคำบรรยายว่าศัลยแพทย์เลบานอนหนุ่มนะ โอมานอันอาวาเล่นดนตรีให้กับเล่นดนตรีอากอนูนหลังผ่าตัดเสร็จให้กับคนไข้คนไข้ก็ร้องขอผ่าตัดผ่าตัดเสร็จก็ ขอให้ เล่นดนตรีให้ฟังดังนั้นจึงนำเอาเครื่องดนตรีกอนูนมาจากรถและเล่นมันด้วยตนเองสถานีโทรทัศน์ เอ็ม วี เลบานอน รายงานเรื่องนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเราคงเห็นนะครับว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของจีนกำลังตกต่ำเพราะว่าสภาวะ เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากจีนนั้นก็โดนสหรัฐอเมริกาเล่นงานในทางหนึ่งประกอบกับจีนมีปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ฮะที่เกิดการล้มขึ้นมาเป็นเจ้าใหญ่ ก็เลยมีผลกระทบเกิดขึ้นการประเมินว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นจะดีขึ้นนั้นโอกาสที่จะดีขึ้นนั้นคงยาก นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของราคาน้ำมันยังคงทรงตัวอยู่นะครับยังคงสูงอยู่ในประเทศไทยก็ยังคงเป็นปัญหาเพราะว่ามีม็อบออกมาชุมนุมประท้วง เพื่อเรียกร้องให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงในเรื่องโควิด สิบเก้า ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอังกฤษนะครับประเทศที่ทำการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการยอดผู้ติดเชื้อรายวันทะลุ สี่หมื่น รายเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้นะครับแนวโน้มที่จะดีขึ้นคงยาก นะครับโดยเฉพาะฝั่งยุโรปส่วนจีนนั้นแนวโน้มจะดีขึ้นก็มาเจออสังหาริมทรัพย์ต้องทรุดตัวลงทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยรวมกำลังแย่ ในฝั่งของสหภาพยุโรปไม่ต้องถามการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเกิดการกลายพันธุ์ในอังกฤษเรียกว่าสายพันธุ์เดลต้าพลัสนะครับกำลังเกิดการระบาดอย่างหนักหลังจากที่อังกฤษประกาศเปิดประเทศทำตัวปกติ นะครับแล้วก็ให้คนสามารถเดินทางเข้าประเทศได้สิงคโปร์ก็จะทำลักษณะเดียวกันแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเตะตัดขาห้ามคนเดินทางเข้าไปใน สิงคโปร์ฮะเป็นการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการทำให้ เรื่องของการเดินทางนะครับเข้าสิงคโปร์เป็นด้วยความยากลำบากฮะในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้วการเปิดประเทศจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศไหนประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา นะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์และรวมทั้งประเทศไทยยังไม่ประสบความสำเร็จการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ที่กุมหัวปึ๊บเลยเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษสกอตต์มอริสันยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากเดิมวันละหมื่นตอนนี้ทะลุถึง สี่หมื่น และการกลายพันธุ์เกิดขึ้น เพราะการเฝ้าระวังการปรับสภาพตอนนี้ไม่เกิดขึ้นรัฐบาลเยียวยาไม่ไหวจึงใช้วิธีการให้ประชาชนอยู่กับโควิด สิบเก้า นะครับใครติดก็ติด ใครไม่ติดก็รอด นะฮะอาการหนักก็ถึงตายตอนนี้สถานการณ์เรื่องของการเปิดประเทศกลยุทธ์การเปิดประเทศว่าง่ายยังไม่ประสบความสำเร็จฮะแต่ประเทศไทยจะทำอย่างเป็นทางการและจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนซึ่งแน่นอนนะวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นเวลานั้นรัฐบาลต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรแน่นอนในเชิงสถิติยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องพุ่งสูงขึ้น ในการเปิดประเทศ สิบห้า พฤศจิกาจะเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจยากลำบากเพราะการติดโควิด สิบเก้า จะเพิ่มสูงขึ้นในเชิงสถิติเพราะหลังจาก ยี่สิบเอ็ด สิงหา ยี่สิบแปด กันยา และ สามสิบ ตุลายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้นคนมีชื่อเสียงภัยธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดหนักขึ้นรวมทั้งภัยการเมืองจะหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำการตัดสินใจหลังจากเปิดประเทศได้ไม่เกิน สิบสี่ วัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา